มาจ้า มาดูวิธีการทำกันเลย ขั้นตอนแรกเนาะ เราก็เอาแป้งและผงฟูใส่รวมกันเพื่อจะทำการร่อนส่วนผสมทั้งสองเข้าด้วยกัน ร่อนลงไปเลยจ้า ร่อนลงไปรวมกันเลย ร่อนไปเลยนะจ๊ะ เคาะเคาะสักหน่อยจ้า เพื่อความมงคลจะเอาฤกษ์เอาชัย เอาไปพักไว้ก่อนนะ ส่วนผสมแรกเนาะ ต่อมา เราก็ใส่ไข่ลงไปก่อนอันดับแรก ใส่ลงไปอ่างผสมเลยนะ ไข่มีตะกร้อมือก็ตีกับตะกร้อมือนะ ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำมันพืชนะ เราใช้เป็นน้ำมันดอกทานตะวันเหมือนเดิม ใครมีน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันคาโนล่าอะไรก็ใช้ได้นะ อันนี้เป็นกาแฟเนาะ เป็นน้ำกาแฟสกัด ต่อมาก็ใส่ส่วนผสมของแป้งที่เราร่อนตั้งไว้เป็นอันดับแรกเนาะ ใส่รวมลงไปเลยนะ ใช้ตะกร้อมือโคเลโคเลให้เข้ากันเนาะ เพื่อจะเวลาเปิดเครื่องแป้งจะไม่ฟุ้งกระจายทั่วบ้านเนาะ คนคนคนให้มันเข้ากันก่อนให้ตัวของเหลวและแป้งผสมเข้ากันก่อนนะ คนเข้าไปเลยจ้า คนให้มันเข้ากันก่อนนะ อ่ะ เริ่มเลย พอเริ่มเข้ากันแล้วนะ ก็เปิดเครื่องเลยจ้า เราจะใช้เป็นความเร็วต่ำเนาะ ประมาณเบอร์หนึ่ง เบอร์สองเนาะ ประมาณสามนาทีให้ส่วนผสมมันเข้ากันดีเนาะ แบบแป้งไม่เป็นเม็ดอะไรประมาณนั้นเนาะ เพื่อจะให้แป้งไม่เป็นเม็ดเนาะ แล้วก็ทุกอย่างเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ แป้งก็เริ่มเข้ากันแล้วเนาะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเหลวแล้ว ปิดเครื่องจ้า ยกหัวตีขึ้นมา แล้วก็ปาด เอส พี ลงไปที่หัวตีเลยจ้า เอส พี จ้า จะปาดลงไปเลยจ้า ปาดลงไป ปาดที่หัวตีนะ เวลาแบบเปิดเครื่อง เอส พี จะได้ไปทั่วๆเนาะ แล้วก็เอาพายางนะ ปาดขอบอ่างให้เผื่อมีเศษแป้งเศษส่วนผสมอื่นๆที่ติดตามขอบอ่างเนาะ ให้ไปรวมกันอยู่ตรงกลางนะ เวลาตีขนมเราจะขึ้นฟูดีเนาะ อ่ะ กดหัวลงไป เปิดเครื่องตีเลยจ้า ใช้ความเร็วสูงสุดเนาะ ประมาณหกนาทีนะ แล้วแต่ถ้าสมมติบ้านไหนเครื่องเล็ก หกนาทียังไม่ขึ้นฟูอาจจะตีต่อไปได้นะ นี่ตีจนเนื้อขนมเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้เลย อย่าลืมกดติดตามนะ กดกระดิ่งริงๆไว้ด้วยล่ะ เนื้อขนมก็จะเริ่มเนียนแล้วเห็นไหม ต่อมาเราก็ใส่นมลงไป ใส่เป็นสายเล็กๆเนาะ อย่าเทพวบลงไปนะ ขนมยุบได้เด้อสาว เราก็ทยอยใส่ลงไปทีละน้อย ทีละน้อย ทีละน้อยเนาะ จนส่วนผสมเข้ากันทั้งหมดนะ อย่าใส่ปุ๊บเดียวนะ ขนมยุบเด้อสาว อ่า ได้แล้ว เห็นไหม เนื้อขนมเราก็จะเป็นสายแบบนี้เลย เนื้อขนมจะเป็นสีออกสีนวลๆนะ นี่จ้า ปิดเครื่อง ตัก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  ไม่ปิดก่อน เราก็ต้องตีด้วยความเร็วต่ำเพื่อตัดฟองอากาศนะ ใครจะไม่ตีตัดฟองอากาศก็ได้ แต่เราจะตีความเร็วต่ำตัดเพื่อตัดฟองอากาศก่อนเนาะ ประมาณหนึ่งนาที ใครคนกับมือนิดหน่อยก็ได้เนาะ อันนี้ไม่ซีเรียส อ่ะ ได้แล้ว เนื้อขนมก็จะประมาณนี้นะ จะเห็นเป็นเส้น จะเป็นเป็นสาย แล้วก็หยดลงมาไม่ได้ปู้เป็นน้ำหรือว่าข้นเกินไปนะ ใช้พายางปาดขอบอ่างนิดหน่อย เห็นไหม ขนมก็จะไหลลงมาเป็นสายประมาณนี้นะ เห็นไหม แบบนี้เลยจ้า ต่อมาเราก็ตักแป้งออกมานิดนึงนะ เพื่อจะเอาไปผสมกับผงโกโก้เนาะ เพื่อจะทำแต่งหน้าให้ขนมมีลวดลายนะ ให้มีสีสันสวยงามมากยิ่งขึ้น ตักมาเลยจ้ากะปริมาณเอาก็ได้เนาะ แล้วใส่ผงโกโก้ลงไปหนึ่งช้อนชานะ ใครจะชอบเข้มเยอะก็ใส่ลงไปเยอะเนาะ อันนี้ไม่ซีเรียสนะ ใครจะบอกแบบ เออไม่เอาดีกว่าอยากเอาไม่เอาแบบมีลายก็ไม่ต้องผสมก็ได้ เทเข้าพิมพ์แล้วอบเลยนะ แต่เราอยากให้มีสีสันนิดนึง เราก็เลยใช้ผงโกโก้ผสมกับเนื้อแป้งเนาะ จะได้สีประมาณนี้ แล้วก็แป้งส่วนที่เหลือเราก็ใส่เทลงในพิมพ์เลยนะ พิมพ์นี้เราก็จะทาด้วยเนยเนาะ แล้วก็โปะคลุกแป้งนิดหน่อยเนาะ ใครมีกระดาษไขรองก็ได้นะ หรือว่าใครจะทาแค่เนยอย่างเดียวก็ได้นะ ใส่ลงไปเลยจ้า เทลงไปประมาณนี้นะ ใส่ลงไปส่วนผสมของที่เราตีทั้งหมดใส่ลงไปเลยจ้าในพิมพ์เนาะ แล้วก็เราก็มาแต่งหน้าด้วย เอ่อ แป้งที่เราผสมกับผงโกโก้ไว้ตอนแรกเนาะ เนี่ยจ้ะ เราก็ปาดให้เป็นเส้นๆแบบนี้ก่อนนะ มันจะได้มีสองสี แฟชั่นมาก นี่นะ ปาดไปเลยจ้า ใครอยากได้ปาดแบบไหนก็ได้ หรือว่าใครจะเอาแบบลายแบบไหนก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลย แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์เลยจ้ะ แล้วแต่ใครจะชอบนะ ปาดเข้าไปแบบนี้เลยจ้า อ่ะ อันนี้กว้างไปหน่อยก็เลยเออเติมสักหนึ่ง แล้วใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะ ปาดลงไปแบบนี้ให้เป็นลายเป็นเส้นลงมาก่อน ให้เป็นลายเป็นเส้นทางเดียวกันลงมาเลยจ้า เอานับหนึ่งสองสามเอาปาดขึ้นไปจ้า คราวนี้ปาดขึ้นต่อ เอ เห็นไหมก็จะได้เป็นลายแบบนี้เลย สวยไปอีก ก่อนพิมพ์ก็เคาะสักสองสามครั้งเนาะ เข้าอบเลยจ้า เตาอบวอร์มตั้งไว้ก่อนทุกครั้งที่ทำขนม เราต้องวอร์มเตาอบตั้งไว้ก่อน นำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีไฟบนล่าง เตาอบแล้วแต่ แล้วแต่ของแต่ละบ้านเลยนะ บางบ้านก็อบไฟ ไฟอาจจะไม่ถึง อาจจะใช้เวลานิดนึง หรือบางบ้านไฟแรงก็ดูเอาเองนะ บอกไม่ได้ในเรื่องของเตาอบเนาะ เสร็จแล้วจากครบเวลาเราก็มาเปิดเตาอบกันเลยจ้ากลิ่นหอมสะเทือนทุ่งมากเลยจ้าหอมไปเจ็ดบ้านแปดบ้านเลยจ้าเพื่อนสา นี่จ้ะร้อนนะจ๊ะร้อนนะจ๊ะร้อนนะจ๊ะ แบบนี้เขาก็ร้อนจากขนมเราก็ออกมาแล้วหน้าแตกนิดนึง ไม่เป็นไรกับความเลิศ เนื้อขนมจะได้เป็นแบบนี้เนาะ รับรองว่านิ่ม นิ่มมากๆ ขอบคุณนะสำหรับวันนี้